สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการจับกระแสและโลกของเรานะคะ พิธีกรคนเดิมนะคะ แต่ว่ามาด้วยฉากใหม่ค่ะ ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเฉพาะมาในฉากฟ้านะคะ สีสันเนี่ยสดใสทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ยังมีช่วงใหม่ของรายการด้วยนะคะ World Forward ค่ะ เดี๋ยวคุณปรัชญ์เกียรติพงษารรออยู่ในช่วงท้ายๆรายการค่ะ
ค่ะไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ที่ถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความตื่นตกใจค่ะ ให้กับสหรัฐอเมริกา แล้วก็รวมถึงทั่วโลกก็คือเหตุการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้นในรัฐแอริโซนาที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อย หก รายนะคะ แล้วก็บาดเจ็บอีก สิบ กว่าคนด้วยกันค่ะ เขาบอกว่าพอดูข่าวนี้นะคะ คุณนุชไทยก็เหมือนกับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตัวละครใหม่นะคะ
ค่ะ
สถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็ใหม่ และเหยื่อก็ใหม่ แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆในสหรัฐอเมริกาครั้งแล้วครั้งเล่า
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครยังจำกันได้นะคะเมื่อ
อืม
สี่ ปีที่แล้วก็เคยเกิดเหตุสังหารหมู่ สามสิบสอง ศพด้วยกันนะคะ ที่เวอร์จิเนียเทคนะคะ ในรัฐเวอร์จิเนีย โดยนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ และถ้าเกิดย้อนกลับไปในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นอีกหนึ่งการสังหารหมู่ที่สำคัญมากนะคะ นั่นก็คือการสังหารหมู่ที่โรงเรียนมัธยมโคลัมไบน์ในรัฐโคโลราโดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งพอเกิดเหตุสังหารหมู่เนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยก็มักจะโทษกันไปในเรื่องของวัฒนธรรมการถือครองปืนในสหรัฐ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นประเพณีของสหรัฐก็ได้นะคะในเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมการถือครองปืน
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำให้จุดประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าสาเหตุอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้สหรัฐเนี่ยควบคุมการซื้อขายปืนได้ลำบากเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่ากฎหมายของสหรัฐอเมริกาเขาค่ะ เป็นเพราะว่าชาวอเมริกันไม่น้อยเลยนะคะ ตีความรัฐธรรมนูญที่ได้ระบุว่าเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่ชาวอเมริกันนั้นจะมีอาวุธในครอบครอง เขาบัญญัติไว้ค่ะว่าชาวอเมริกันนั้นมีสิทธิ์ที่จะมีอาวุธในครอบครองได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็สะท้อนให้เห็นค่ะว่ากฎหมายการควบคุมอาวุธปืนของหลายๆรัฐเนี่ยรวมถึงรัฐอาริโซนาแล้วก็รัฐเวอร์จิเนียที่เกิดเหตุไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยยังคงหละหลวมอยู่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีอายุถึงแล้วและก็ไม่มีประวัติด้านอาชญากรรมก็สามารถที่จะเดินเข้าไปซื้อปืนได้โดยง่ายดายมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างรัฐอาริโซนานะคะ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งรัฐในสหรัฐค่ะ ซึ่งมีกฎหมายเกี่ยวกับการครอบครองปืนเนี่ยที่หละหลวมมากที่สุดรัฐหนึ่งเลยนะคะ สื่อเนี่ยก็รายงานออกมานะคะว่าอย่างคนที่พยายามที่จะก่อเหตุสังหารหมู่ในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ลัฟเนอร์เนี่ยเขาก็บอกเลยนะคะว่ากฎหมายของรัฐอาริโซนานั้นให้ลัฟเนอร์นั้นเนี่ยพกพาอาวุธแบบปกปิดได้นะคะ คือถ้าเกิดใครอายุมากกว่า
อืม
ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อปืนได้แล้ว ซื้อปืนได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าขั้นตอนการซื้อปืนเนี่ยคุณก็จะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็ใช้เวลาสัก หนึ่ง ชั่วโมงหรืออย่างมากเนี่ยหลายๆวันเพื่อที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะตรวจสอบ background ก่อน เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วคุณก็ซื้อปืนได้เลย ซื้อปืนเสร็จแล้ว อันนี้เฉพาะในรัฐอาริโซนานะคะ ซื้อปืนแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะพกพาปืนแบบปกปิดไปไหนตอนไหนก็ได้
อืม
โดยไม่ต้องมีใบอนุญาตในการพกพาปืนนะคะ ซึ่งแตกต่างจากรัฐอื่น อย่างเช่นถ้าเอากฎหมายการครอบครองปืนในรัฐนิวยอร์กมาเทียบกันเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความเข้มงวดอยู่มากเลยก่อนที่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในรัฐนิวยอร์กแล้วคุณอยากจะไปซื้อปืนเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่กรอกแบบฟอร์มและตรวจ background อย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าคุณจะต้องขอใบอนุญาตในการพกพาปืนก่อนล่วงหน้า
อืม
ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนถึงเป็นปีก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างนิวยอร์กเนี่ยเข้มงวดกว่า
อืม
แต่ว่าอาริโซนานั้นค่อนข้างที่จะมีความหละหลวมมากนะคะ ก็เลยมีการตั้งคำถามกันนะคะว่าเอ๊ะระบบที่มันใช้ตรวจ background ของคนที่จะซื้อปืนเนี่ยนะคะว่ามันมีความละเอียดมากน้อยขนาดไหนนะคะ หรือว่าควรจะมีข้อคำนึงถึงมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหรือไม่ค่ะ
ค่ะพูดถึงกฎหมายควบคุมอาวุธปืนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เข้มงวดขึ้นมาช่วงหนึ่งนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์การสังหารหมู่โรงเรียนมัธยมโคลัมไบน์ในรัฐโคโลราโดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะที่ทำให้มีครูแล้วก็นักเรียนรวมถึงมือปืนเนี่ยตายไปถึง สิบห้า คนนะคะก็เลยทำให้สหรัฐเนี่ยออกกฎห้ามซื้อขายอาวุธแต่เฉพาะรุ่นเท่านั้นแล้วก็รวมถึงปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติรวม สิบเก้า ชนิดเป็นเวลา สิบ ปีซึ่งถูกสภาคองเกรสตอนนั้นเนี่ยพรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากปล่อยให้หมดอายุไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และไม่ได้มีการต่ออายุใหม่ค่ะนักการเมืองเองเนี่ยจริงๆก็มีหลายคนนะคะพยายามที่จะเสนอร่างกฎหมายหลายสิบฉบับเพื่อที่จะควบคุมอาวุธปืนแต่ว่าทุกฉบับเนี่ยก็ล้วนตกไปทั้งนั้นค่ะแต่ถ้าเกิดพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะก็สร้างความตื่นตระหนกนะคะคุณนุทัยเพราะว่าเป็นการไปยิงปืนเนี่ยที่เกิดขึ้นหน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังของรัฐแอริโซนาเลยก็ว่าได้ค่ะและตอนนี้เนี่ยมือปืนก็ถูกจับตัวได้ในทันทีนะคะมีชื่อว่าจาเรต ลาฟเนอร์อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นและกำลังอยู่ระหว่างการขึ้นศาลอยู่ค่ะเขาอาจจะต้องโทษรับโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าประหารชีวิตจากการก่อเหตุอุกอาจครั้งนี้ก็เป็นไปได้
ใช่ค่ะ แม้ว่าเหตุการณ์อุกอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่บรรดาสสจากพรรคริพับลิกันนะคะ ก็มีเสียงออกมาบอกเหมือนกันนะคะ
อืม
คือสสพรรคริพับลิกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะถูกได้รับการสนับสนุนนะคะ จากสมาคมปืนไรเฟิลอันทรงอิทธิพลของสหรัฐ คือสมาคมนี้เนี่ยให้เงินนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนในการเลือกตั้งด้วย
อืม
สสริพับลิกันส่วนใหญ่ก็จะสนับสนุนการถือครองอาวุธปืนตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบรรดาผู้ที่สนับสนุนการถือครองอาวุธปืนนั้นก็ออกมาบอกเลยนะคะว่าปืนเนี่ยไม่ได้ทำร้ายใครนะคะ แต่ว่าเป็นตัวบุคคลมากกว่าที่ทำร้ายนะคะ คือเป็นการหาข้ออ้างในการที่จะสนับสนุนการถือครองอาวุธปืนต่อไป ส่วนสสหญิงนะคะที่เหมือนกับว่าอาจจะถูกพยายามพยายามที่จะถูกลอบสังหารในครั้งนี้นั่นก็คือเกเบรียลกิฟฟอร์ดจริงๆแล้วเนี่ยเธออยู่พรรคเดโมแครตนะคะแต่ว่าเธอก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่สนับสนุนการพกพาอาวุธปืนเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เธอเองนั้นก็มีอาวุธปืนแล้วก็พกพาไปด้วยนะคะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะจะทำให้เธอนั้นเนี่ยเปลี่ยนความคิดนี้ไปหรือไม่ค่ะ